วันนี้เราอยู่กันในเรื่อง Union Arena นะครับผมในชุดของเอ่อ To Love Ru นั่นเองนะครับ เออ คืออะไร ซองที่สองแล้วนะครับ ซองที่สองแล้ว ซองที่สามครับ ซองที่สาม ซองที่สี่ครับ ซองที่สี่เอ๊บซองที่ห้าครับผม
เราเราโดนกล้องหมุนเนี่ยให้หมุนกล้อง
ซองที่ห้าแล้ว ซองที่หกครับ ซองที่หก ซองที่เจ็ดครับ ซองที่เจ็ดเงี้ยว ซองที่แปด เอส อาร์ ซองที่เก้าครับ
ไม่หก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 
เอสอาร์ ชุบ เอส อาร์ ปึ๊บ เฮ้ย Action Point ออกแล้วนะครับ Action Point ครับ น่ารักมากเลย
ไม่น่าจะไม่
นะครับผม
ไม่ได้สัญญา ไม่มีกัน
อ๋อ
เลย
เก็บได้กินเด็กวะไม่อยากกินเด็ก
ไม่น่าไม่น่า
สามซองสุดท้ายนะครับผม Action Point ออกไปแล้วนะครับ ซองที่สิบห้าครับผม ซองที่สิบห้า เอส อาร์ ครับผม ซองสุดท้ายครับ น่าจะเป็น เอส อาร์ เอ้าหนึ่งดาว บล็อกนี้มีหนึ่งดาวกับมี Action Point นะครับผม
ทำใจอยากที่กินเสร็จได้